สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดนะคะ หลากหลายรูปแบบนะคะ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่ไม่ได้พูดถึง สายที่ไม่เน้นวิทย์นะคะ อันนี้จะเริ่มเจาะลงไปในส่วนที่เน้นวิทย์แล้วนะคะ เพราะว่าเนื้อหาจะฉีกกันที่ EP นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเริ่มตั้งแต่ความหมายของเซตและการเขียนเซตนะคะ นักเรียนบอกว่าแล้วที่เลยไปล่ะ คืออย่างนี้นะคะ ครูจะเน้นย้ำว่าเวลาเรียนกับครูนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเป็นการยกตัวอย่างประกอบแต่ละเรื่องละเรื่องที่เป็นพื้นฐานไปก่อน แล้วค่อยมาเจาะโจทย์นะคะ หรือทำแบบฝึกหัดทีหลังนะคะ และเราจะเลือกทำเป็นบางข้อนะคะ ส่วนข้อไหนที่นักเรียนรู้สึกว่า สงสัยแล้วอยากทดลองทำด้วยตนเองแล้วทำไม่ได้สามารถถามครูในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะอ่ะโอเคค่ะ สำหรับ worksheet แรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องแรกเลย จริงๆ เมื่อวานเราได้พูดถึง อันนี้ไปแล้วตัวอย่างที่ 5 นะคะ ได้พูดถึงตรงนี้ไปเรียบร้อยนะคะ เราก็จะ มาพูดถึง worksheet กันบ้างนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ความหมายของเซตนะคะ อ่ะทีนี้ในส่วนของ ความหมายของเซตแต่แรกนะคะ ขอทบทวนนิดนึงว่าเวลาเราพูดถึงเซตเนี่ย เราจะพูดถึง สิ่งที่รวมกลุ่มกันนะคะ หรือสิ่งที่เราสนใจ อาจจะมีสมาชิกเป็นศูนย์ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับอะไรเอ่ย ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่โจทย์อยากจะถามนะคะ ทีนี้เวลาเราจะพูดถึงเซตเนี่ยค่ะ เราจะรู้ว่าใครเป็นเซตหรือไม่เป็นเซต ก็คือใช้เซตถูกต้องไม่ถูกต้องนะคะ จะพิจารณาตามหลักการต่อไปนี้นะคะ ค่อยๆแทรกซึมไปทีละ1ข้อนะคะอ่ะข้อที่1นะคะ ข้อที่1เขาบอกว่า เดี๋ยวเราอ่านโจทย์ก่อนนิดนึงก็ได้ค่ะ โจทย์นะคะ ในส่วนของโจทย์เนี่ยเขาพูดถึง ให้เราพิจารณานะคะว่าเซตต่อไปนี้เนี่ย ข้อไหนที่ใช้เซตได้ถูกต้องและข้อไหนที่ใช้เซตไม่ถูกต้องนะคะ ถ้าใช้เซตถูกต้องให้ใช้เครื่องหมายถูกนะคะ แล้วถ้าใช้เซตไม่ถูกต้องให้ใช้เครื่องหมายกากบาท ข้อที่1นะคะ เซตของจำนวนเฉพาะ เซตของจำนวนเฉพาะเนี่ยเราถือว่า ใช้เซตได้ถูกต้อง ทำไมใช้เซตได้ถูกต้อง เวลาพูดถึงคำว่าจำนวนเฉพาะ นักเรียนทราบไหมว่ามีใครอยู่ในนั้นบ้าง นักเรียนคะเวลาครูอาจจะมีเสียงรถเข้ามานิดนึงนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถห้ามได้จริงๆนะคะ มันอยู่ติดถนน เนาะ เซตของจำนวนเฉพาะนะคะ เมื่อเราพูดถึงจำนวนเฉพาะเนี่ย เราสามารถมองเห็นภาพของสมาชิกที่อยู่ในเซตได้ แบบนี้เราถึงจะเรียกเขาว่า เซต นะคะค่อยๆดูนะเพราะเวลาเราพูดถึงจำนวนเฉพาะเรานึกได้ว่ามันคือจำนวนที่ไม่มีใครหารมันลงตัวได้นอกจาก1กับตัวมันเองแสดงว่าเราพอมองเห็นภาพว่าจำนวนเฉพาะมีเลขอะไรบ้างนะคะใครเป็นสมาชิกอยู่ในเซตนี้บ้าง ข้อที่2ค่ะเซตของคนดี คำว่าเซตของคนดีเนี่ยคนดีในแต่ละมุมมองเนี่ยมันต่างกันค่ะมันเหมือนเป็นการวัดคุณภาพมันมองไม่เห็นว่าสมาชิกใดบ้างที่อยู่ในนี้ถูกไหมคะมันไม่สามารถวัดได้แน่นอนเพราะคนดีของครูเนี่ยอาจจะเป็นอีกแบบคนดีของหนูก็อาจจะเป็นอีกแบบดังนั้นไม่มีมาตรฐานในการวัดชัดเจนดังนั้นข้อที่2เนี่ยค่ะถือว่า เป็นการใช้เซตที่ไม่ถูกต้อง นะคะถ้าเซตที่ถูกต้องเนี่ยเราจะต้องสามารถมองเห็นสมาชิกในเซตได้ชัดเจนนะคะอย่างเช่นเซตของจำนวนเฉพาะ มันมีนิยามรองรับว่าจำนวนเฉพาะคืออะไรบ้างนะคะมีเลขอะไรบ้างขออนุญาตเปิดพัดลมนิดนึงร้อนมากนะคะ จะเสียงดังมากไปหรือเปล่าไม่รู้เนาะเดี๋ยวลองดูอีกทีนะคะ เซตของนางสาวไทยค่ะ ปี 2555 ถึง 2560 คือจำกัดขอบเขตชัดเจนนะคะแล้วก็นางสาวไทยเนี่ยเราสามารถไปสืบค้นได้ นะคะว่าชื่ออะไรชื่ออะไรบ้าง นะคะดังนั้นนางสาวไทยแต่ละคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นสมาชิกในเซต ของข้อที่3นะคะดังนั้นข้อนี้ถือว่าใช้เซตถูกต้องเพราะมีข้อมูลข้อเท็จจริงที่สามารถอ้างอิงได้แบบทุกคนเข้าใจตรงกันจะไม่มีคนเข้าใจว่านางสาวไทยเนี่ย คนเนี้ยได้ที่1คนนี้คนที่2เนี่ยมันได้ที่1แทนอะไรแบบนี้มันจะไม่มีการสับสนตรงนี้เกิดขึ้นนะคะข้อที่4ค่ะเซตของเพลงที่ไพเราะชัดเจนนะเซตของเพลงที่ไพเราะถือว่าใช้เซตไม่ถูกต้องนะคะเนื่องจาก ความไพเราะความชอบสไตล์ในการฟังเพลงของคนเราเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะดังนั้นจะมาวัดว่าอันไหนเพราะไม่เพราะมันเหมือนเป็นการใช้ใจตัดสินใช้คุณภาพส่วนตัวตัดสินอย่างนี้เราถือว่าใช้เซตไม่ถูกต้องนะคะ ข้อที่5นะคะเซตของสบู่ที่มีกลิ่นหอมเป็นไง เริ่มออกเป็นความชอบของตัวเองอะไรก็ตามที่มันเป็นการพูดถึงความชอบของตัวเองโดยปราศจากความจริงอะค่ะเราจะถือว่ามันเป็นการใช้เซตที่ไม่ถูกต้องข้อที่6เซตของภาพที่สวยงามขออนุญาตขีดให้เลยนะคะเพราะว่าสวยงามของใครสวยงามของมันเนาะนะคะไม่มีเกณฑ์วัดที่ตายตัวนะคะข้อที่7เซตของจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าสมุทรอย่างเงี้ยเราหาได้สมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามอะไรแบบเนี้ยนะคะดังนั้นแบบเนี้ยคือ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงเราไม่สามารถไปบีบบังคับว่าให้สระบุรีมีคำว่าสมุทรขึ้นได้สมุทรสระบุรีเป็นไปไม่ได้ถูกไหมเพราะมันเป็นข้อเท็จจริงอย่างนี้เราถือว่าใช้เซตได้ถูกต้องข้อที่8เซตของจำนวนเต็มบวกชัดเจนเนาะจำนวนเต็มบวกคือจำนวนที่ขึ้นต้นตั้งแต่เลข1 2 3ไปเรื่อยๆนะคะไม่มีสิ้นสุดเป็นเซตอนันต์นะเซตของนักร้องเกาหลีที่หล่อที่สุดอย่างนี้ชัดเจนค่ะไม่ค่ะไม่ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแล้วแต่คนชอบถือว่าแสดงว่าอะไรก็ตามที่มันแล้วแต่ใครแล้วแต่มันเนี่ยถือว่าเป็นการใช้เซตที่ไม่ถูกต้องนะคะแล้วข้อ 10 เซตของนักเรียนม.4 โรงเรียนสาธิตราชภัฏสวนสุนันทานะคะอันนี้ถือว่าถูกต้องเนาะเพราะพอพูดถึงนักเรียนชั้นม.4 ปุ๊บเราก็รู้เลยว่าอ๋อมันคือพวกนี้แหละ300-400 คนนี่แหละ อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วขอให้เครดิตชีตนี้นิดนึงนะคะเรานำมาใช้นะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะนำชีตของเขามาใช้นะคะเราต้องให้เครดิตนิดนึงเนาะอ่ะโอเคเรียบร้อยนะคะนักเรียนเตรียมตัว capture ได้เลยนะคะนี่คือสไลด์ที่1อ่ะต่อไป อ่ะเผื่อไม่ทัน1 2 3 <laughs> ต่อไปตอนที่2ค่ะตอนที่2ตอนที่3นี่อาจจะทำไม่หมดทุกข้อนะคะเพราะว่า ให้นักเรียนได้ฝึกทำบ้างนะคะแต่ว่าถ้า ข้อไหนที่ทำไม่ได้ก็ทักทายกันมาถามส่วนตัวได้นะคะหรืออยากจะถามในกลุ่มก็ได้ค่ะไม่มีปัญหานะคะอ่ะมาดูนะคะข้อที่1ค่ะเขาบอกเขาคำสั่งนะคะคำสั่งเนี่ยเขาสั่งว่า จงเขียนเซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิกค่ะแสดงว่า 1.1 ถึง 1.14 เนี่ยค่ะมันเป็นแบบบอกเงื่อนไขเพราะครูย้ำไปแล้วนะคะว่าการเขียนเซตมีแค่2อย่างคือแบบแจกแจงสมาชิกกับแบบบอกเงื่อนไข ถ้าโจทย์ให้เราเขียนแบบแจกแจงแสดงว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาเราเรียกว่าแบบบอกเงื่อนไข แต่ถ้าโจทย์ให้เขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขแสดงว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาเป็นแบบแจกแจงสมาชิกมันสลับผันแปรกันมีแค่นั้นนะคะอ่ะมาดูข้อที่1ข้อที่1นะคะเซตของจำนวนเต็มบวกที่หารด้วย5ลงตัวนักเรียนเริ่มนะคะเซตของจำนวนเต็มบวกคำว่าเซตต้องมีปีกกานะคะใส่แต่ตัวเลขขั้นๆกันมาครูไม่ให้คะแนนนะเซตของจำนวนเต็มบวกที่หารด้วย5ลงตัวนะคะก็คือ5 0ใช้ไม่ได้นะลูกลบใช้ไม่ได้เพราะเขาชัดเจนนะจำนวนเต็มบวก5 10 15 20เงี้ยโอ้โหแต่ มันไปเรื่อยๆค่ะก็คือแบบเพิ่มขึ้นทีละ5นะคะไม่มีที่สิ้นสุดเลยเราก็เลยใช้เป็น จุดๆนะคะ ข้อที่ 1.2 ค่ะเซตของจังหวัดในประเทศไทยที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะมม้านะคะ นักเรียนอันนี้ต้องช่วยครูหานะมันเป็นคล้ายๆแบบความ สามารถทั่วไปความรู้ส่วนตัวนะคะตรงนี้ช่วยกันหาถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันไม่ครบนักเรียนก็เพิ่มเติมไปนะคะมม้ามีอะไรบ้าง จังหวัดมีอะไรบ้างเดี๋ยวครูสมมุติให้สักอันหนึ่ง มหาสารคาม เนี้ยมม้า มีอะไรอีก นักเรียนก็ใส่มาตืดๆใส่ไปนะคะ เนาะเพราะว่ามัวให้คิดมันจะช้านะคะแต่ถ้าเวลานักเรียนดูคลิปเนี่ยนักเรียนสามารถ stop แล้วคลิปต่อได้นะคะ อ่ะต่อไป คืออย่างนี้ ถ้าเวลาตอบ ครูจะรู้เลยว่าใครดูคลิปหรือไม่ดูคลิปก็คือถ้าใครส่งมาแบบเนี้ย คือไม่ได้ดูเพราะครูบอกแล้วว่าให้หาต่อว่าขึ้นต้นด้วยพยัญชนะมอม้าเนี่ยมีอีกไหมนะคะถ้ามีนักเรียนก็ใส่ต่อมาแล้วปิดด้วยปีกาแต่ถ้าไม่มีนักเรียนก็ปิดปีกาเลยนะคะลบไอ้คอมมาออก นั่นคือคนที่ดูนะคะถ้าคนที่ไม่ดูจริงนะคะแค่ stop จด stop จดก็จะได้ไปรูปร่างนี้นะคะอ้าว 1.3 ค่ะเซตของจำนวนคู่บวกที่น้อยกว่า20คู่บวกนะคะคู่บวกย้ำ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 น้อยกว่า20ก็คือไม่รวม20นะคะคู่บวก0ไม่ได้นะคะก็เริ่มที่2 4 6ไปเรื่อยๆค่ะ นักเรียนบอกเขียน2แล้วจุดๆๆเลยได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะว่ามันยังไม่เห็น pattern ของตัวเลขว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะแล้วก็ สุดท้ายค่ะก็คือเลข18นะคะถ้าใครใส่20มาก็คือผิดเลยนะ ตอนนี้นะคะในเวลาที่ครูอัดอยู่เนี่ย ฝนตก <laughs> นะคะอาจจะมีเสียงฝนเสียงลมเข้าไปบ้างนะคะต้องขอโทษนักเรียนด้วยนะคะข้อที่ เราลงมาที่ข้อที่ 1.7 กันบ้างนะคะนักเรียนก็ทำข้อไหนที่ครูเว้นไว้นักเรียนก็ทำนะคะ แต่ครูอยากจะยกตัวอย่างให้มันครอบคลุมหลายๆแบบนะคะเดี๋ยวมาที่ข้อ 1.7 ค่ะเซตของจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับ สมการ x บวก2เท่ากับ5นะคะเราก็ใส่ปีกกาเราไว้ก่อนเลยคำว่าสอดคล้องคืออะไรคำว่าสอดคล้องก็คือคำว่าคำตอบของสมการนั่นเองนะคะดังนั้นเราก็ไปหาว่า x บวก2เท่ากับ5เนี่ยคำตอบคืออะไรเอา x บวก2เท่ากับ5จริงๆคิดในใจได้เนาะนะคะย้ายเลข2ไปนะคะจากบวกเป็นลบนะคะ5ลบ3เหลือ5ลบ2เหลืออะไรลูก3นะคะดังนั้นคำตอบเนี่ยมีเลขตัวเดียวคือเลข3บางคนบอกโอ้โหมีเลขตัวเดียวเองเหรอครูไม่ต้องไปซีเรียสค่ะคำว่าเซตคือมีสมาชิก0ตัวก็ได้มีสมาชิก1ตัวพันตัวล้านตัวก็ได้นะคะเพราะว่าข้อนี้เขาหาคำตอบของสมการสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวย่อมมี1คำตอบเท่านั้น1คำตอบนะคะแต่ถ้าอย่างข้อที่ 1.8 1.8 เนี่ยเซตของคำตอบเซตของจำนวนเต็มนะคะเซตของจำนวนเต็มที่สอดคล้องขอให้หนูเนี่ย ดูคำนี้ด้วยนะ จำนวนเต็มนะคะที่สอดคล้องกับสมการนี้สมการนี้เรียกว่า เรียกธรรมดาว่าสมการกำลังสองหรือพหุนาม กำลังสองดีกรี2อะไรเงี้ยก็ได้นะคะทีนี้เราเคยเรียนมาแล้วแหละในเรื่องของการแยกตัวประกอบอยากฝากนะคะว่าเรื่องบทของเซตเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการแยกตัวประกอบเป็น2วงเล็บกำลังสองสมบูรณ์ผลต่างกำลังสองอยากให้ไปทวนเรื่องของสูตรมานะคะอยากให้ไปทวนเรื่องของสูตรมาด้วยอ่ะโอเคทีนี้นะคะขออนุญาต short note ให้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะลบนะคะนักเรียนไม่ต้องจด short note ตามก็ได้แต่ถ้านักเรียนจะจดนักเรียนก็หาพื้นที่นะอย่ามาเขียนในตารางเนาะหนูแบบทด นอกรอบเอานะคะเพราะอันนี้เดี๋ยวครูลบได้ อ่ะทีนี้เรามาทด ix กำลัง2ลบ4เท่ากับ0นะคะเราต้องแก้สมการหาค่า x นะคะเพราะว่าเราต้องการได้จำนวนเต็มที่สอดคล้องนะคะทีนี้เราลองดูซิว่ารูปร่างเนี่ยคืออะไร นะคะตอนนี้ถ้าใครแบบว่าแม่นๆอยู่เราจะรู้เลยว่าอ๋อตัวหน้ามันถูกยกกำลังสองค่ะแล้วตัวหลังเนี่ยก็ถูกยกกำลังสองอยู่ก็คือ2ยกกำลังสอง ขั้นด้วยเครื่องหมายลบ ถูกไหมคะแสดงว่าอันนี้คือ สูตรอะไรต้องเด้งขึ้นมาในหัวเลย ผลต่างกำลังสองนะคะผลต่างกำลังสองเนี่ยสูตรคือนักเรียนหาพื้นที่จดเพิ่มเติมนะคะอย่าจดใน ตารางเพราะเดี๋ยวเวลาทำนักเรียนต้องตีตารางถูกไหมนักเรียนก็หาพื้นที่จดแล้วเขียนว่าทดอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะข้างล่างตารางก็ได้ ผลต่างกำลังสองค่ะ ผลต่างกำลังสองสูตรคือ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับ2วงเล็บ2วงเล็บ หน้า บวกหลังคูณกับหน้าลบหลังหรือใครจะเอาหน้าลบหลังขึ้นมาก่อนก็ได้นะนักเรียน เอาใครขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะทีนี้หนูเห็นไหมเอาหนูดูตามที่ครูวงแดงนะตัวนี้ กับตัวนี้รูปร่างเหมือนกันค่ะ ก็คือมี2พจน์ ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยถูกยกกำลังสองแล้วแล้วขั้นกลางด้วยเครื่องหมายอะไรนักเรียนลบนะคะดังนั้นเราจะแยก factor ได้เป็น2วงเล็บแบบนี้ หน้า บวกหลังก็คือหน้าก็คือ x นะ บวก2หลังคือ2ถูกไหม ต่อไปอีกวงเล็บหนึ่งก็คือ x ลบ2นะคะอันนี้เป็นเรื่องการแยกตัวประกอบธรรมดาเลยนะตั้งแต่ม.2 และเรียนม.2 นะคะ แล้วทีนี้คำตอบคืออะไร บางคนเนี่ยหลายๆรุ่นนะหยุดแค่ตรงนี้เลยทำต่อไปไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อนักเรียนอย่าลืมนะคะว่าตรงเนี้ย เขาบอกว่า2วงเล็บเนี้ยคูณกันแล้วเท่ากับ0แสดงว่า อาจจะมีวงเล็บใดวงเล็บหนึ่งที่เป็น0ถูกไหมเพราะว่า2วงเล็บเนี่ยมันคูณกันอยู่นะคะตามหลักการเลยเนี่ยคือ มันอาจจะมีวงเล็บใดวงเล็บหนึ่งมีค่าเป็น0แต่บังเอิญมันติดค่า x อยู่ไงไม่รู้นะคะหรืออาจจะทั้ง2วงเล็บเป็น0เลยก็ได้เราจึงนำแต่ละวงเล็บไปเท่ากับ0นี่คือที่มานะคะต้องรู้ให้ถึงแก่นนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเบสิกแหละแต่ว่าแล้วแต่ว่าหนูจะจำได้ไหมหรือว่าคุณครูเขาได้สอนเราหรือเปล่านะคะบางทีเขาอาจจะแบบข้ามวิธีไปให้ทำเลยนะคะก็ไม่ผิดนะลูกนะอันนี้บอกไว้ว่าทำไมถึงต้องเอาแต่ละวงเล็บไปเท่ากับ0นะคะ อ่ะทีนี้หนูดูนะ x บวกอ้าวแป๊บหนึ่ง เอาทีละวงเล็บมาเท่ากับ0นะคะวงเล็บแรกก็คือ x บวก2เท่ากับ0ก็จะได้ x เป็นอะไร ได้ x เป็นอะไรเอ่ย x ก็จะเท่ากับลบ2นะคะและวงเล็บที่2 x ลบ2เท่ากับ0ก็จะได้ x เท่ากับอะไร2นะคะดังนั้นค่า x มีกี่ค่าค่า x มี2ค่านะคะดังนั้นย้อนกลับมาดูถ้าใครจะจดนะคะหนู stop คลิปแล้วจดก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องลบทิ้งนะคะ หนูดูข้อที่ 1.8 นะคะเขาให้ตอบเป็นเซตถูกไหม เขาบอกจำนวนเต็มค่ะจำนวนเต็มแสดงว่าเป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้นะหนูก็จัดไปเลยค่ะเขียนเลย x ที่สอดคล้อง ก็มี2ตัวคือลบ2กับ2หรือใครจะเขียน2ตัวแรกและลบ2ตัวท้ายให้ครูก็ได้นะคะแต่ถ้าใจดีก็เรียงให้หน่อยจากน้อยไปมากนะคะซ้ายไปขวาโอเคขอบคุณมากนะคะ อ้าวต่อไป นะคะข้อ 1.9 ค่ะเซตของจำนวนที่สอดคล้องกับสมการ x กำลัง2ลบ 5x บวก4ค่ะ ครูจะขออนุญาตลบสิ่งที่ครูทดแล้วนะคะนักเรียนต้องหาที่ทดลงไปนะคะหาที่ทดลงไปเวลาอ่านสอบเนี่ยคือสำหรับคนที่ได้เนี่ยก็ยินดีด้วยค่ะแต่ถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าเวลาเราอ่านเองเราต้องลืมแน่ๆนักเรียนจดไปนะคะจดไปนะ โอเค ทีนี้ ครูขอข้อนี้นิดนึงนะคะก่อนที่จะไปข้อที่เป็น 11 12 13 อะไรเนี่ยนะคะดู 1.9 ก่อนนะคะเขาบอกว่าให้หาเซตของจำนวนที่สอดคล้องกับสมการคือคำถามเดิมนะคะคือคำสั่งเดิมพูดผิดคำสั่งเดิมนะคะเรามาดู x กำลัง2ลบ 5x บวก4เท่ากับ0เนี่ยนักเรียนต้องแยก factor เป็นเลยทันทีนะคะ แยก2วงเล็บอะแยก factor นะคะ x กำลัง2เนี่ย หน้ากำลัง2ใช่ไหมเราก็ใส่ x กับ x ไปนะคะต่อไปเราก็ต้องไปพิจารณาว่าอะไรนะ คูณกันได้4แล้วบวกกันได้ลบ5อีกรอบนะคะอะไรนะคูณกันได้4และบวกกันได้ลบ5นะคะมันก็จะมี3กับ1ค่ะ อ้าวขอโทษ ตายแล้วพูดไปได้4กับ1นักเรียนขอโทษค่ะ4กับ1นะคะอ้าวทีนี้เวลาใส่เครื่องหมายเพราะว่า4คูณ1เนี่ยเป็น4ลบ4คูณลบ1มันก็เป็น4ถูกไหมลบคูณลบได้บวกค่ะดังนั้นตรงนี้ค่ะเครื่องหมายเนี่ยใส่เป็นลบทำไมถึงใส่เป็นลบวิธีเช็คก็คือใกล้คูณใกล้เนี่ยได้ลบ 4x ไกลคูณไกลก็ได้ลบ 1x พอบวกกันได้อะไรนักเรียน ลบ 5x ถูกไหมเนี่ย สอดคล้องกับตัวนี้เห็นไหมพจน์กลางเนี่ยพจน์กลาง ถ้าเราเช็คอย่างเงี้ยถูกก็แสดงว่าเราทำถูกค่ะเวลาเช็คพจน์กลางคือเอาใกล้คูณใกล้บวกกับไกลคูณไกลนะคะแล้วต้องได้พจน์กลางนะส่วนพจน์หลังเนี่ยคือเอาหลังคูณหลัง โอเคนะคะนักเรียนต้องไปทบทวนนะเพราะถ้าใครแยกตัวประกอบไม่ได้จนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยลำบากแล้วนะเพราะแยกตัวประกอบเนี่ยไม่ได้เรียนมาแค่แป๊บเดียวนะเรียนม.2 แล้วเรียนม.3 ทับมาอีกนะคะแล้วเดี๋ยวตอนม.4 เนี่ยต้องได้เรียนบทจำนวนจริงอีกนะคะดังนั้นต้องเจอแน่นอนหนีไม่ได้อ่ะทีนี้ ขออนุญาตลบ ตรงส่วนนี้ออกนะคะเราได้และ2วงเล็บ factor เราแยกได้เรียบร้อยนะคะเราก็จะเวลาเราคิดเราเอา x ลบ4ไปเท่ากับ0แล้วเอา x ลบ1ไปเท่ากับ0แล้วมันจะได้ x มา2ค่าก็คือ1กับ4นะคะดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ1กับ4แบบนี้ ไม่ใช่ว่าเธอตอบแค่นี้นะคะเขาหาค่า เขาให้เราเขียนเซตดังนั้นต้องมีปีกาคำว่าเซตคือต้องมีปีกาจำนวนที่สอดคล้องกับสมการนี้หนูก็ไปแก้สมการหาค่า x มาซึ่งค่า x เนี่ยมันได้อะไร1กับ4เราก็เอาไปใส่เป็นคำตอบอย่าลืมใส่ปีกา เพราะบางคนเขียนแค่นี้ ผิดนะคะผิดนะบอกก่อน นะคะอ่ะโอเคค่ะตรงไหนที่อยากจะจดเพิ่มเติมก็ capture ไว้ได้เลยนะคะอ่ะ ขออนุญาตลบ เอาข้อ12หน่อยเดี๋ยวจะบอกว่ามีแต่ตัวเลขหรือไงนะคะเอาข้อ12หน่อยข้อ12บอกว่าเป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนสีของธงชาติไทย สีของธงชาติไทยมีอะไร ก็มีสี แดง สีขาวแล้วก็สีน้ำเงินอย่าลืมเครื่องหมายคอมมานะคะอย่าลืม เนาะอ่ะโอเค นักเรียนดู ข้อที่14นิดนึงคำว่าเลขโดดของจำนวนนี้คืออะไรก็คือให้เราบอกเลขโดดนั่นแหละของ 13,513,007 เนี่ยอยากรู้ว่ามีเลขโดดอะไรบ้างเลขโดดก็คือเลข0เลข9ค่ะมี10ตัวนะคะ มี10ตัว มีคือเลข0ถึงเลข9นะคะอ้าวมันมีเลขอะไรบ้างล่ะอ้าวก็มีเลข0อ้าว1 3 5แล้วก็7มีแค่นี้ เลขโดดในข้อนี้มีแค่นี้นะคะอ่ะข้ออื่นๆนักเรียนลองทดสอบลองอ่านดูนะคะ อ่ะโอเค เราก็เอาแค่ตรงข้อ 14 นี่แหละนะคะ นักเรียนก็เขียนเพิ่มเติมมาก็คือเดี๋ยวครูดอกจันไว้นะคะ ก็คือข้อนี้ เนี่ย ที่ครูดอกจันนะคะ ก็คือนักเรียนลองทดสอบหาด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าไอ้พวกแบบนี้ครูไม่ได้ออกอะไรเยอะหรอก มันเป็นพื้นฐานเรื่องเซตเฉยๆนะคะ ไม่ได้ออก ข้อสอบเยอะมากนะ ออกแค่2ข้อ3ข้ออะไรแบบนี้นะคะอ่ะก็เลยไม่ได้ทำทุกอันนะคะ ทีนี้นะคะข้อที่2นะคะ ให้นักเรียนเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขนะคะ อันนี้คือ จะให้ทำทุกข้อนะคะ แต่ครูจะยกตัวอย่างให้แค่2ข้อ เพราะว่าวันก่อนเราก็ได้ฝึกไปบ้างแล้วแหละ แต่ว่า คือการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขเนี่ย มัน ฝึกเยอะมันดี นะคะ ฝึกเยอะมันดี อ่ะ ข้อที่1 a เท่ากับ2 4 6 8 10นะคะ ถ้าเป็นครูครูก็เขียนA เท่ากับนะคะเซตของ x โดยที่ x เขาให้เขียนแบบบอกเงื่อนไขนะนักเรียน x เป็นอะไร x เนี่ย แล้วแต่เรา x เป็น จำนวนคู่ ตั้งแต่2ถึง10เขียนง่ายๆธรรมดาอย่างนี้ได้เลย นะคะ ส่วนข้อ 2.8 อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเซต h เนี่ย h เนี่ยก็คือเซตของ x โดยที่ x นะคะ เป็นไง เป็นเดือน ที่มี 28 วัน หรือใครบอกว่า เอ้ย 29 วันได้ไหม ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็น คอนเซปต์ของเดือนกุมภาพันธ์อยู่แล้ว ที่คนอื่นทำไม่ได้อะถูกไหมโอเคค่ะ ดังนั้นข้อที่เหลือนะคะก็คือ ข้อ 2.2 2.3 2.4 2.5 2.6 2.7 2.9 และ 2.10 นะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ capture นะคะ capture แล้วก็ค่อยเอาไปเขียนนะคะ ก็คือ อันเนี้ยทำพร้อมกับครูเลยทุกข้อถูกไหมคะ ไม่ได้เอาไปคิดเองนะ ส่วนข้อที่เป็นดอกจันเนี่ยเสมือนว่าเป็นการบ้านนะคะ ขออีกนิดนึงค่ะ ขออีกนิดนึงนะคะ สไลด์นี้เป็นการพูดถึงสัญลักษณ์แทนเซต นะคะ พูดถึงสัญลักษณ์แทนเซตนะคะ ดังนั้นตรงนี้ค่ะ ขอเขียนไว้ก่อน ไม่ต้องจดนะคะ เพราะว่าเราได้จดไปแล้วในคลิปอื่นๆนะคะ ได้พูดไปแล้วว่า i บวกเนี่ย i ลบอะไรเนี่ยแทนอะไรนะคะ ถ้าหนูอยากจะจดเพิ่มเติมตัวหนึ่งก็คือตัว p เนี่ยจดได้ค่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้แต่รู้ไว้ดีนะคะ p ใหญ่แทนจำนวนเฉพาะบวกนะคะ อย่างเงี้ยจดเพิ่มเติมได้ แต่ทั้งหมดเนี่ยนักเรียนไม่ต้องจดได้นะคะ หรือใครอยากจดก็ไม่มีปัญหานะคะ ใครไม่จดไม่โดนหักคะแนนนะคะ เพราะว่าเราได้พูดถึงไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยครูจะให้ทำอันนี้ไง ตัวอย่างที่6นะคะเนี่ยทำพร้อมครูนะคะ เสร็จแค่นี้พอเลย ตัวอย่างที่6บอกว่าจงเติมเครื่องหมายแบบนี้กับเครื่องหมายแบบนี้ไอ้เครื่องหมายแบบนี้คืออะไร อันนี้อ่านว่าตึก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  เป็นสมาชิกของหรือว่าอยู่ในก็ได้นะคะหรือเป็นสมาชิกก็ได้นะดังนั้นให้ใส่คำว่าเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกลงไปในช่องว่างค่ะ ทีนี้นะคะ ข้อ1เขาถามว่า0จุดจุด เซต n ค่ะเซต n คืออะไรนักเรียนก็ย้อนมาดูเซต n คือเซตของจำนวนนับ เซตของจำนวนนับก็คือ1 2 3ไปเรื่อยๆนะคะเลข0เนี่ยถือว่าเป็นจำนวนนับกับเขาไหม ไม่เป็นนะคะเพราะเมื่อกี้เราบอกแล้วนะจำนวนนับเริ่มที่เลขอะไรนักเรียน เลข1นะคะดังนั้นข้อนี้หนูต้องใส่ว่า ไม่เป็นสมาชิก เพราะ0ไม่ได้เป็นสมาชิกของ n นะ ไม่ได้เป็นสมาชิกของจำนวนนับนะคะถ้าใครแบบว่าอยากโน้ตนักเรียนก็เขียนลงไปว่าn เนี่ยมันคือเซตของจำนวนนับ โน้ตลงไปเพิ่มเติมได้เลยนะคะการจดเนี่ยหนูจะใช้ปากกาหลากสีแค่ไหนอยากตกแต่งสวยงามของหนูเองเนี่ยได้นะคะไม่ได้มีคะแนนให้เพิ่มเติมนะ บอกก่อนนะคะเดี๋ยวคนอื่นๆจะบอกว่าอ้าวทำไมต้องมาให้คะแนนเป็นวิชาศิลปะอะไรแบบเนี้ย นะคะไม่มีปัญหาแต่คนที่เขาอยากจดเพิ่มเติมปากกาหลากสีนั้นก็เรื่องของเขานะคะอันนั้นครูชื่นชมเพราะว่าถือว่าหนูเนี่ย อาจจะชื่นชอบเรื่องของสีนะคะเพราะว่าเวลาบางคนเนี่ยอ่านด้วยปากกาสีเดียวกันแล้วรู้สึกว่าจำไม่ได้ไม่รู้สึกสนุกอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาแต่ถ้าใครอยากจะเขียนด้วยปากกาแค่น้ำเงินแดง ดำอะไรเงี้ยค่ะไม่มีปัญหานะคะใช้ได้เหมือนกันลูก ต่อมานะคะข้อที่2ค่ะเขาถามว่า1เนี่ยเป็นสมาชิกของเซต P ไหมคือความหมาย เป็นไหมทีนี้เราไปดูเซต P ค่ะเซต P คือจำนวนเฉพาะบวกค่ะจำนวนเฉพาะเนี่ยตัวแรกอ่ะมันเป็นเลข2นะไม่ใช่เลข1นะคะ1ไม่เป็นจำนวนเฉพาะเมมใหม่นะเผื่อว่าใครจำไปแบบนั้นนะคะอ่ะโอเคข้อนี้ก็เติมเหมือนเดิมนะคะเติมเหมือนเดิม ก็คือไม่เป็นสมาชิกของ นะคะต่อมาข้อที่3ค่ะเขานี่นักเรียนอ่านสัญลักษณ์ให้ดีนะคะตรงนี้นะเขาบอกว่า x เนี่ยเซต x เนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มลบนะคะตรงนี้สำคัญมากมันคือเงื่อนไข เขาบอกเป็นจำนวนเต็มลบ และเขาก็บอกว่า x มันน้อยกว่า0ด้วยนะ เป็นจำนวนเต็มลบ x มันน้อยกว่า0อีกแล้ว0เนี่ยยังจะเป็นสมาชิกในเซตนี้ไหม ถูกไหมเซตเนี้ยมันเป็นเซตของจำนวนเต็มลบเว้ยนี่น้อยกว่า0เห็นไหมแล้ว0เนี่ยจะไปอยู่ในเซตนี้ได้ไหมไม่ได้ค่ะดังนั้นเซตนี้คำตอบก็คือ0ไม่เป็นสมาชิกของเซตนี้ นะคะเอาต่อมาข้อที่4ค่ะ2เป็นสมาชิกในเซตนี้ไหมเราก็ไปหาคำตอบตรงนี้ ไอ x กำลัง2เท่ากับ4เนี่ยเขียนใหม่เป็น x กำลัง2ลบ4เท่ากับ0คุ้นไหม นู่น มันต้องคุ้นนะ ไหน นี่ ข้อนี้เลย x กำลัง2ลบ4เท่ากับ0เนี่ยคำตอบมันคือลบ2กับ2อ้าวหายไปนะ เลื่อนไวไปหน่อยนะคะ มันคือ คำตอบมันคือ x อ่ะมันเป็น2กับลบ2ใช่ไหมแต่ว่าโจทย์ต้องการอะไร พูดถึงอะไรเนี่ยตรงนี้จำนวนนับนะคะจำนวนนับเนี่ย ตัวนี้เลยใช้ไม่ได้ค่ะ มีเลข2ตัวเดียวซึ่งโจทย์ก็เป็นเลขอะไรเลข2แสดงว่าข้อนี้ถูกค่ะก็คือ2เนี่ยเป็นสมาชิกของเซตนี้ แบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วขอให้ลองทำดูข้อที่5ที่6ที่7เดี๋ยวคลิปหน้าครูจะมาเฉลย5 6 7นะคะและขอพูดข้อที่8ข้อที่8เขาบอกว่าเสือดาวเนี่ยเป็นสมาชิกของเซตเสือไหม นักเรียน ถ้าเขียนรูปร่างแบบนี้แล้วเนี่ยมีปีกกาอะไรชัดเจนแบบเนี้ยแสดงว่าสมาชิกในเซตเนี้ยมีตัวเดียวคือเสือ อย่าไปคิดให้เขาเองว่าอ๋อเสือเสือดาวก็คือเสืออย่าไปคิดเองนะคะรูปร่างแบบนี้ชัดเจนว่ามีสมาชิก1ตัวคือเสือ ถ้าจะเขียนให้ถูกต้องต้องเขียนว่า เสือเป็นสมาชิกของเซตเสือ ใครที่อยู่ในปีกามันเป็นสมาชิกถูกไหมแต่เสือดาวมีไหมไม่มีนะคะไม่มีในโจทย์นะอย่าไปคิดถึงหลักความจริงนะคะต้องอิงโจทย์เท่านั้นดังนั้นข้อนี้คำตอบคือไม่เป็นสมาชิกในเซตเสือนะคะ โอเค ดังนั้นนะคะวันนี้ก็อยากจะฝากให้โจทย์แค่นี้แหละนะคะก็คือเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะเป็น worksheet นะคะ worksheet ที่1ตรงนี้นะคะ ในกรอบนี้ ตามแค่ข้อที่ครูดอกจันนะคะ ข้อที่เฉลยแล้วก็คือต้องจดนะแต่ข้อที่ดอกจันเนี่ยเหมือนให้ทำเป็นการบ้านนะคะแล้วก็ตรงนี้ จดหรือไม่จดก็ได้เพราะเราได้พูดถึงกันไปแล้วในคลิปอื่นๆนะคะแล้วก็สุดท้ายคือตรงตัวอย่างที่6นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะงงตรงไหนลองกอคลิปดูย้อนคลิปดูนะคะหรือแบบถ้ามัน ไม่จริงๆไม่เข้าใจจริงๆก็ทักแชทส่วนตัวมาได้นะคะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ